สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชานาฏศิลป์ออนไลน์ค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ มาดูกันนะคะ ว่านาฏยศัพท์ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องอะไรนะคะ ติดตามคุณครูไปดูเลยค่ะ เด็กๆ อ่า เห็นไหมคะ นาฏยศัพท์นะคะ นาฏยศัพท์ก็คือนะคะ ท่ารำเบื้องต้นของการฝึกรำนาฏศิลป์นั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ามีภาพการ์ตูนรำสวยๆนะคะ อ่า จะมีทั้งท่าจีบ ท่ากระดกนะคะ อ่า มีทั้งจีบหงายนะคะ มีหลากหลายภาพให้เห็นด้วยกันนะคะ ก็คือวันนี้เราจะเรียนเรื่องนาฏยศัพท์นะคะ แต่เราจะไปดูกันค่ะ ว่านาฏยศัพท์ที่เห็นในท่ารำสวยๆนั้นเป็นอย่างไร และวันนี้เราจะเรียนนาฏยศัพท์เกี่ยวกับนาฏยศัพท์อะไรค่ะ ติดตามคุณครูไปเลย ตามคุณครูมาเลยค่ะ แต่ละท่าทางจะปฏิบัติอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เราเรียนการกระทุ้งเท้านะคะ การฝึกท่านาฏยศัพท์ส่วนขาเนี่ยจะต้องฝึกบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกเป็นประจำนะคะ เพราะจะทำให้ขาแข็งแรง แล้วก็จะมีความสมสมดุลในร่างกายทำให้ไม่หกล้มได้นะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่านาฏยศัพท์ที่จะเรียนกันวันนี้นะคะ เรารู้แล้วว่าเป็นนาฏยศัพท์ส่วนขา แต่เรายังไม่รู้ว่า นาฏยศัพท์ส่วนขาเนี่ยปฏิบัติอย่างไรนะคะ นาฏยศัพท์ส่วนขาก็คือที่เราจะเรียนท่าแรกก็คือท่ากระทุ้งเท้านะคะ ท่ากระทุ้งเท้าก็คืออาการของเท้าที่อยู่ข้างหลังนะคะ กระทุ้งเพื่อยกขึ้นโดยใช้ส่วนของจมูกเท้าที่วางอยู่กับพื้นนะคะ อ่ะ ส้นเท้าจะเปิดออกนะคะ แบบที่เห็นส้นเท้าจะเปิดออกนะคะ อาการ กระทุ้งเท้าก็คือการกระแทกจมูกเท้ากับพื้นเบาๆ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ การยืนนะคะ จะใช้ขาหน้าก้าวมาและขาหลัง นะคะ ใช้จมูกเท้าช่วงนี้ กระทุ้งไปที่พื้นนะคะ กระทุ้ง เห็นไหมคะ อ่ะต่อมาก็จะคือท่ากระดกเท้าค่ะนะคะท่ากระดกเท้าเนี่ยนะคะก็คืออาการที่ยกเท้าไปข้างหลังแล้วหนีบน่องกระดกเป็นท่าต่อเนื่องมาจากการกระทุ้งเท้าแล้วนั่นเองค่ะก็จะยกเท้าขึ้นข้างหลังนะคะก็คือกระทุ้งเสร็จปุ๊บก็จะยกเท้าขึ้นข้างหลังทันทีนะคะข้อสำคัญในการกระดกเท้าก็คือการดันเข่าไปข้างหลังมากๆจึงจะทำให้การกระดกเท้านั้นสวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาปฏิบัติค่ะ ไปลองดูเลยนะคะว่าหลังจากกระทุ้งแล้วจะกระดกอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะกระทุ้งแล้วกระดกนะคะมีการหนีบน่องและส่งขาไปด้านหลังนะคะต่อมานะคะก็คือการก้าวไขว้ค่ะนะคะคือท่าก้าวไขว้ อ่ะก้าวไขว้ก็คือการยืนให้เท้าไขว้กันโดยทิ้งน้ำหนักตัวทั้งตัวนะคะอยู่ที่เท้าหน้านะคะที่ก้าวไขว้อยู่นะคะเท้าหน้าก็คือคือเท้าตรงนี้นะคะส่วนเท้าหลังนะคะก็จะวางเปิดส้นเท้าแบบนี้น้ำหนักตัวจะอยู่ที่เท้าหน้านะคะ อ่ะเราไปดูพี่ๆปฏิบัติกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนคอยดูนะคะ เก้า ไหมคะ ส้นเท้ากับปลายเท้าจะไม่ตรงกันนะคะต่อไปจะเป็นการก้าวข้างค่ะนะคะก้าวข้างเนี่ยถ้าเป็นก้าวข้างลักษณะนี้ก็จะเป็นก้าวข้างตัวนางนะคะก็คือการวางเท้าไปด้านข้างลำตัวแล้วปลายเท้าเฉียงไปทางนิ้วก้อยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพี่ๆเขาปฏิบัติกันนะคะและนักเรียนก็ลองฝึกปฏิบัติกันที่บ้านได้ค่ะไหมคะประเท้าขึ้นยกนะคะแล้ววางเท้าเฉียงไปด้านข้างแล้วก็บิดเท้าหลังค่ะแต่ละท่าทางที่เห็นปฏิบัติเป็นอย่างไรกันเลยคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะอ่ะคุณครูจะให้นักเรียนดูอีกนะคะหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ให้นักเรียนลองปฏิบัติตามก้าว นะคะท่ากระทุ้งเท้าก้าวไปหน้า แล้วก็ทำการ กระทุ้งเท้าค่ะเห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ การกระดกเท้าครูอธิบายมาแล้วนะคะก็คือการสืบเนื่องจากการกระทุ้งเมื่อกระทุ้งแล้วก็จะกระดกค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะได้เห็นพี่เขาทำนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ก้าวแล้วกระทุ้งแล้วกระดกขึ้นหนีบท้องน่องแล้วก็ดันเข่าไปด้านหลังนะคะต่อไปก็จะเป็นท่าก้าวไขว้นะคะ ก็คือการก้าวขาขานะคะไขว้ไปอีกทางหนึ่งนะคะส้นเท้ากับปลายเท้าจะไม่ตรงกันนะคะ ส้นเท้ากับปลายเท้าจะไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปก็คือการก้าวข้างแบบตัวนางนะคะ อ่ะไปดูเลยค่ะ ประเท้ายกเท้าแบบนาง แล้วก้าวเฉียงไปทางด้านข้าง แล้วบิดเท้าหลังเปิดส้นเท้านะคะ นี่เรียกว่า อ่ะ การฝึกท่านาฏยศัพท์ส่วนเท้าหรือส่วนขานั่นเองค่ะ เราไปดูต่อเลยนะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูท่ารำนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าการแสดงแต่ละการแสดงจะมีการก้าวไขว้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ จะมีการก้าวไขว้โดยที่เท้าหน้ารับน้ำหนักและเท้าหลังนั้นเปิดส้นเท้านะคะ ไปดูภาพต่อไปเลยค่ะ การแสดงทุกการแสดงของนาฏศิลป์จะมีการใช้นาฏยศัพท์ส่วนขาหรือส่วนเท้า ทุกการแสดงนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นการก้าวแบบพระนะคะ นี่ก็จะเป็นการอาจเป็นลักษณะเฉพาะของการรำพื้นเมืองทางเหนือ แต่ก็ใช้การก้าวไขว้อีกเช่นกันค่ะ เพียงแต่ปลายเท้าหลังจะวางต่างไปนะคะ อันนี้ก็เป็นการกระดกเท้าเห็นไหมคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆจะเห็นว่าอ่าลักษณะของนาฏยศัพท์ส่วนขาเนี่ยมีอยู่ในการแสดงนาฏศิลป์ทุกการแสดงเลยค่ะ ตามคุณครูมาค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ ความรู้ที่เรียนในวันนี้นะคะ นาฏยศัพท์ส่วนเท้านะคะ เป็นท่าที่สำคัญและจำเป็นต้องใช้นะคะ ผู้ฝึกจึงต้องฝึกบ่อยๆ ให้มีความชำนาญ เพื่อความถูกต้องสวยงามในการรำค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอยู่บ้านว่างๆ ก็ลองฝึกทำตามพี่ๆดูนะคะ อ่า วันนี้การเรียนวันนี้นะคะ ก็คงจะต้อง บอกลากันนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ อ่า ก็ จบบทเรียนของนาฏยศัพท์ส่วนเท้าแล้วค่ะ บ๊ายบายเด็กๆทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ